เหตุทุกข์ก็หู้สุขก็หู้ นะเท่านั้นเลย การหู้ชนิดนี้เรียกว่าวิปัสสนา สำหรับหลวงตา นะ หู้ไปเรื่อยๆตามหู้ไปเรื่อยๆสติมันจะมีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันจะตามรู้ตามดู โดยไม่ได้อาศัยอะไรมากเลยอาศัยสติตัวสตินี่แหละ จะเป็นตัวแปร เป็นตัวแปร เนาะ เรียกว่าวิปัสสนาขั้นสูงสุดจนได้ พระพุทธเจ้าจะใช้คำว่าสติสัมโพชฌงค์เห็นไหม สติสัมโพชฌงค์เห็นไหม
ให้พี่หารถมาบอก
หรือมหาสตินั่นแหละ ถ้าเรา เคยสวดธรรมจักรเราจะได้ยินว่า อภิญญายะ
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวจะรีบแจ้งไป
เห็นไหมอภิญญายะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง อภิญญา อภิญญายะแปลว่ารู้ยิ่งรู้ยิ่งนี่ตัวรู้ยิ่งตัวนี้แหละมันจะกลายเป็นตัวรู้ยิ่งตัวเนี้ย คือตามรู้ตามดูสิกติตามสังเกตสังเกต มันเป็นคิดเลย ไม่ใช่คิดนะตามรู้ตามดูเนี่ยเกิดอะไรขึ้นความรู้สึกอะไรเราก็ตามรู้ตามดูแค่นี้ เนี่ยเรียกว่า วิปัสสนา
โอเค
เห็นเวทนาอยู่เวทนามันมีสามเนาะ มีสุขเวทนามี ทุกขเวทนาและก็ไม่สุขไม่ทุกข์หรืออทุกขมทุกขะสามอย่างแค่นี้ แต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเวทนา แต่ตัวที่เชื่อมต่อจริงๆก็คือความคิดปรุงแต่งนี่แหละ เชื่อมต่อเพื่อจะไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าไม่เชื่อมต่อไม่คิดต่อรู้ทันรู้ทันเกิดดับเกิดดับเรียกว่าอภิญญายะ นะ นั่นเรียกว่า ปัญญาเริ่มเกิดขึ้นสติปัญญาเริ่ม เข้าไปสู่
โอเคพี่
จะเข้าไปสู่มรรคโดยแท้ นะ จะเป็นไปเพื่อความตรัสรู้เลย
โอเค
เพราะอภิญญายะแล้วก็จะไปสัมโพธายะเห็นไหม รู้พร้อมรู้พร้อม รู้พร้อมเนี่ยสัมโพธายะเป็นไปเพื่อความเรียกว่าโพธิญาณเกิดอะญาณเกิดวิปัสสนาขั้นสูงสุดคือสัมโพธายะ โดยอาศัยสติเนี่ยแหละ กลายเป็นมหาสติ ตัดกระแสแห่งการเกิดตัดกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทขาดหรือเรียกว่าสังสารวัฏอะไร ขาดสะบั้นเชื่อมต่อไม่ได้เรียกว่าสัมโพธายะ เนี่ย สัมโพธายะตัวเนี้ย เป็นตัวตรัสรู้เรียกว่าความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมันแหละ พวกเราจะเข้าใจพูดเลยครูบาอาจารย์นั้นก็จะพูดบ่อยๆไปสอนโยมว่า ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่จริงก็สัมโพธายะนี่แหละ หลวงตาเคยอุปมา ความคิดเราเนี่ยความคิดเราไวยิ่งกว่าแสงแต่ที่จริงสติไวกว่านั้นอีก หลวงตาเคยอุปมาว่าความคิดเราเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เปรียบเหมือนรถวิ่ง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ แต่สติเราน่ะมีไหมตอนนี้มีไหมมีแต่ไม่พอ สติเรามันแค่50หรือ80เนี่ย มันไม่ทันมันไม่ทัน ถ้าเราเจริญสติเนี่ยในอานาปานสติเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนเราเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น120เท่ากันเรียกว่ารู้ทันหรือว่าทันกันเดี๋ยวมันจะเห็น ความคิดเนี่ยหยุดเลย นะ หลวงตาเนี่ยรับประกันเลยว่าความคิดเนี่ยหยุดหมดเลยพังหมด เกิดไม่ได้การเห็นการไม่เกิดเนี่ยไม่ได้เห็นอย่างอื่นหรอกเห็นในใจเราเนี่ยมันเกิดไม่ได้เห็นความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันเกิดไม่ได้ นะ เพราะตัวสติตัวเนี้ยมันจะกลายเป็น ตัวปัญญาตัววิปัสสนาเห็นไหมศีลสมาธิปัญญานั่นแหละเป็นมรรคอันเดียวทีนี้คือเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา มันจะรวมเอาทั้งหมดทั้งศีลเนี่ยนะศีล สมาธิมันจะบวกกับศีลไปด้วยและสติตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นวิปัสสนาหรือตัวปัญญาเห็นไหม เพราะฉะนั้นวิปัสสนานี้จึงสำคัญมาก แต่จะ ให้เกิดวิปัสสนาต้องมีสมาธิก่อนจิตต้องตั้งมั่นก่อน ไม่วอกแวกจิตตั้งมั่นไม่ใช่ว่าจิตไหลเข้าไปสู่ฌานลึกๆไม่ใช่นะไม่ใช่สมาบัติสมาบัติเนี่ยโอ้ย เทวทัตก็ทำได้เห็นไหม เทวทัตในสมาบัติ8นะอภิญญา5แต่ก็ตกนรกอยู่เห็นไหม พวกฤาษีก็เหมือนกันพวกเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นอานาปานสติเนี่ยจะทำให้ เกิดปัญญาเกิดวิปัสสนาได้มีทั้งสมถะและวิปัสสนา นะ เพราะฉะนั้นหลวงตามาวันนี้ก็ถือว่าได้มา เยี่ยม เนาะถือว่าเป็นกัลยาณมิตรเนาะทุกๆคน ทุกๆรูปครูบาอาจารย์เนาะ ถือว่าเป็นกำลังใจพวกเรา เป็นกำลังของศาสนาเป็นกำลังของญาติโยมเขาเป็นขวัญใจเขาเป็นเนื้อนาบุญให้ได้ นะ เพราะฉะนั้นหลวงตายินดีมาให้กำลังใจถือว่าหลวงตามาเยี่ยมกันแล้วกันวันนี้ นะคำพูดใด อะไรอย่างเงี้ย ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะจะบอกให้ถ้าไม่ลงมือทำจะเสียเวลามาก นอนก็ได้เด้หลวงตาแห่งมักนอนเนี่ยนอนเบิ่งลมหายใจ
โอเค
นะนอนดูลมหายใจสุดยอดมาก นะ วันนี้หลวงตาได้มาครั้งแรกมั้งเนี่ยมหาจุฬาเนาะจุฬาลงกรณ์เนาะใช่ไหม วันนี้หลวงตาก็เลยว่าเมื่อกี้ได้ยินข่าวว่า อะไรนะไม่มีรถ อยากได้รถสองแถวหลวงตาเลยว่ารถสองแถวเนี่ยมันนั่นหลวงตาก็เลย
โยมไป
จะหารถตู้มาถวายสองคันส่งมามอบให้สองคันเนาะ
จะพา
คงไม่ ประมาณเดือนหน้ามั้งเดือนกุมภาเนี่ยนะ
เราผู้จัด
อย่างช้า เนาะ
ครูบาอาจารย์คน
ขอจะเกิดประโยชน์
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ต่อมหาลัยเนาะ เนาะ ที่จริงคนศรีสะเกษเนี่ยเขารวยนะ รวยเนี่ย ซื้อมาถวายก็ได้นะ รถตู้ นะ ท่านเราไม่ยังเนาะ
เดี๋ยว
ศรีสะเกษเนี่ยหลวงตาว่าเป็นเมืองที่มีศรัทธามากๆในศาสนา นะ จริงนะ ไปหาหลวงตาส่วนมากคนศรีสะเกษนะ อยู่วัดเนี่ย คนศรีสะเกษมากที่สุดเนาะทั้งหญิงทั้งชายที่ไปบวชพระอยู่นั่นนะ บวชชีด้วย แม่ชีเนี่ยคนศรีสะเกษเยอะที่สุด
เดี๋ยวจะขยับไป
ตอนนี้แม่ชีผู้หญิงอยู่วัดหลวงตาเนี่ยประมาณ500กว่าแล้ว
อ่ะนี่มุมนี้เยอะ
นะ แต่บวชชีก็ประมาณ400กว่า แทงกักอยู่ประมาณ100เนี่ย
มุมนี้เยอะ
ยังพันกล้าโกนหัวแล้วนะจักที่เอาผัวคือบวชดีนะ เขาเอิ้นแท่งกัก
โอเค
นะ เนี่ยจริงๆนะ
นิ่งแล้วนิ่งแล้วตั้งนิ่งแล้ว
หลวงตาเลยมองว่าคนศรีสะเกษเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ย มีศรัทธาต่อศาสนามากแรงกล้ามาก หลวงตาไปมาหลายหลายจังหวัดแล้วทั่วประเทศแล้วหลวงตาว่าศรีสะเกษเนี่ย สุดยอดสุดยอดแห่งการทานด้วย เห็นบ่ เล่นค่ำก็อยู่นี่เห็นบ่ล่ะ เนาะ เล่นค่ำ เอ้าอย่าไปดูถูกเด้ เพิ่นมีกรรมของเพิ่นนี่ซื่อเด้ เห็นบ่ล่ะ อย่าประมาทเด้เทวทัตก็ยังสิตรัสรู้อยู่เห็นบ่ยังเห็นบ่ล่ะ
พร้อม
เบิ่งหัวใจเจ้าของกันอย่าไปว่า เราก็มีดีคือกัน ถ้าบ่มีบุญวาสนาคนจะไปกราบไปไหว้เราปานนั้นบ่เนาะแม่นบ่ล่ะแต่ว่าเราห้องถูกวิบากกรรมคือกัน นี่ อย่าไปเสียใจอย่าไปดูถูกเหยียดหยามกันเด้ คนมีกรรมคนต้องชดใช้กรรมคนบ้อนพ้นนะ เหมือนกันพวกเราก็เหมือนกัน หลวงตาก็เหมือนกัน นะ ก็จะ มาถึงจุดนี้ได้เนี่ย แต่หลวงตาบ่คือเน้นคำเด้ เพราะหลวงตาบ่ได้เป็นเณรนะ หลวงตาเป็นพระหลวงตา เณรค่ำยังเป็นเณรอยู่นะ ก็ได้บวชพระ <laughs> นะหน้าตาหลวงตาก็ดีกว่ามัน
สบตาทางนี้พอดี
หลวงตา <laughs> ถ้าบ่ดีขนาดตาบ่ดีไม่ซี่สิหลายปานนั้นบ่เนาะ เป็นบ่ล่ะวัดกันมองนี่ละ เนาะแล้วมื้อนี้หลวงตาว่า อยากไม่เห็นแล้ว อยากได้ อยากนำรถมามอบให้รถตู้2 คันเนาะคอมพิวเตอร์เนาะแต่ว่าบ่ทันมีรถอยู่กำลังหาอยู่ หาอยู่นี่ได้บ่ เนี่ยหาอยู่นี่ไหม เอาตะกร้าบ่เนาะเอา ย่างไปฮอดเนี่ยสิได้เงินจักบาทเนาะ สิเอาไปซื้อรถ เอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอาลองมาดูเอาผู้ใดอยากเฮ็ดกับหลวงตาเอา ได้เท่าไหร่ก็เอา ไปร่วมกันเนาะ เอาลองเบิ่งได้ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เก่งอยู่แล้วล่ะ นะ หลวงตาก็มาให้กำลังใจผู้ใดอยากไป เคยไปวัดบ่อน้ำพระอินทร์บ่เนี่ยฮะ ไปเยี่ยมกันเนี่ยนะ ไปเยี่ยมกันเนี่ย หลวงตากับเพิ่งเฮ็ดวัดใหม่เนี่ย6 ปีนี่แหละ เขาก็อยู่หัน6 ปี ปกติกับพูนไปอยู่ทาง สกลน่ะส่วนมากทางมุกดาหารนครพนม เนาะ อยู่น้ำ ย่างลงมาน้ำ หิมแม่น้ำโขง หลวงตาเป็นคนกาฬสินธุ์ แต่ว่าบวชอยู่ละเอียดนะ บวชอยู่กับหลวงปู่ศรีมหาวิโรเนาะ วัดปากกุมเนาะ แต่ว่าหลวงปู่ใหญ่ตายเราไม่ได้กลับไปหรอก เป็นพระจรจัดเลยมา มาอยู่ช่องเมฆแล้ว บ่ได้ไปใส่เลย เนาะ ว่างๆก็ไปเยี่ยมเด้อนิมนต์เด้อครูบาอาจารย์เด้อ วัดผู้ใดละถือระเบิดเนี่ย ทางสีเกตเฮา มีอยู่บ่ฮะ วางปะทะกันไหม อยู่ชายแดนมีอยู่บ่ ทางกันทะลักเนาะ เพราะคนเที่ยวมาก็เคยเห็นอยู่ว่ะ เคยเห็นดูอยู่ด้วยเนี่ย หลวงตาว่า พระเจ้าพระสงฆ์เขากันสามัคคีกันเนาะ ถ้ากันไปในทางเดียวกันปฏิบัติน้ำกันเนาะ บ่ได้แยกหรอกว่าเป็นอันไหนเป็นอันเดียวกัน สำหรับหลวงตานะ เป็นอันเดียวกัน นะ มีนะอยากปฏิบัติกับหลวงตาก็ได้นี่มีพระศรีสะเกษเนี่ย ที่ เป็นมหาแล้วพอเรียน7ประโยคอะไรเงี้ยไปอยู่ด้วย หลายหลายรูป ไปปฏิบัติไปอยู่เลยก็มี อยู่มาหลายปีแล้วอยู่กับหลวงตาเนี่ย ไปปฏิบัติเพื่อนำหลักใจจิตหลักใจหลักธรรมมา เนาะ มีอยู่3รูปมั้ง7ประโยคเนาะ นะเพราะฉะนั้น ยินดีต้อนรับนะถ้าอยากไปพักอยู่เป็นกี่วันก็ได้เนาะ หรือไปเยี่ยมก็ได้เนาะหลวงตายินดี วัดหลวงตาเนี่ย เป็นวัดที่รวบรวมหมดทั้งมหานิกายทั้งธรรมยุทธ์หลวงตาไม่แยก ทำ เหมือนกันอยู่ด้วยกัน ลงร่วมกันนี่แหละเฮ็ดจังได้ก็เฮ็ดน้ำกันนี่แหละ นะ แต่ว่าหลวงตาเนี่ยว่า มันอยู่กับ การประพฤติมากกว่า บ่ได้อยู่กับว่า นิกายนั่นนิกายนี่ นิกายไหนก็ชั่วหมดล่ะก็มันเฮ็ดชั่วเนาะ เห็นบ่ล่ะ ถ้ามันเฮ็ดดีน่ะโยมก็ดีก็พระก็มีเด้ เห็นบ่ บางเทื่อพระบ่เป็นตาสักแต่ก็มาบวชก็มี คันปฏิบัติบ่ดีวันเถาะ บ่ได้ว่าเจ้าของดีเด้หลวงตาก็ได้ นะ แต่ว่าก็ว่ามันคักอยู่ดอก คันบ่คักก็บ่มี ผู้สาวไปบวชน้ำลายหรอก ดี ถือว่าเมซี่หลายที่สุดในประเทศแล้วเนี่ย คือเป็นผัวไม่ปล่อยวัดบ่จัก เนาะแต่ว่าเขาเก่งขนาดนี้ ปฏิบัตินี่บุ้ยไปเบิ่งเด้อ พระเจ้าอ่อนซ่อนนำ ฮะ หลวงตาสร้างกุฏิได้ประมาณ1,000 กว่าหลังแล้วล่ะเนี่ย อายุคนละหลังละหลังเป็นกุฏิกรรมฐาน นะ พ่อละละว่าสั่น นะ พระกับประมาณ500 กว่า600นี่ละ อยู่หัน กุฏิเนาะ เฮ็ดไว้รองรับผู้ปฏิบัติธรรม นะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ในหมู่ไปอยู่น้ำหลายแต่ว่าพระกับจำพรรษาปีนี้ก็ประมาณ300 กว่า 350 60 70นี่แหละ พระจำพรรษา เน้น10 กว่า เมซี่400 กว่ามั้งวังจำพรรษาเนาะ ญาติโยมที่ไป ถือศีลไปปฏิบัติธรรมอยู่หันก็ประมาณ200 กว่า รวมๆกันกับ1,000 กว่าชีวิตเนาะอยู่วัดหัน นะ1,000 กว่าคนเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาได้โอกาสมา รู้สึกดีจริงๆนะรู้สึก เป็นความรู้สึกเหมือนกับ อะไรนะกลับบ้านอะ จริงนะ รู้สึกอบอุ่นรู้สึกคุ้นเคยมากๆนี่พระพุทธเจ้าบอกความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง เนาะ คุ้นเคยกับครูบาอาจารย์ที่มีความเมตตายินต้อนรับหลวงตา อบอุ่นมากๆเนาะ นะ ถ้าหลวงตามีเวลาก็จะมา ไม่ค่อยมีเวลานะหลวงตาเนี่ยงานหนักมาก อีหลี ตอนนี้ตอนจนบ่รับนิมนต์ตัดออกไป คันมาหาหมู่จังสิมาอยู่คันนิมนต์ส่วนโตเนี่ยบ่เอาเลยแหละ บ่ไหวเมื่อย นะ จังหวัดธาตุพนมวัดพระธาตุพนมนี่ เพิ่นจองไว้ข้ามปี 70พุ้น ว่าเป็นเว้าเล่นเด้ เพิ่นว่าบ่ไปนั่งเบิ่งให้เขาเห็นหน้าซื้อก็เอาว่าซั่น บ่จะไปว่าซั่น แต่ว่าศรีสะเกษเข้ามานี่มาเรื่อยหลวงตามาเรื่อย เนาะ อาศัยว่าอยากเป็นพี่น้องทั้งศรีสะเกษเพราะว่าหลวงตามักบักทุเรียนนะ <laughs> ผู้ใดมีสวนบักทุเรียนตีสนิททันทีเลย โอ้ยเนี่ยได้พ่อค้าน้ำมันบ่เนาะเบิ่งส่ง ว่ามันกำลังขายหอมบ่ช่วงนี้ฮะ ขายหอมกระเทียมดองเนาะ อยู่แถวราศีสไลหลวงตาเคยไปอยู่ในราศีสไล บ้านด่านบ้านด่าน หลวงตาเคยไปอยู่วัดบ้านด่าน วัดป่าบ้านด่านเนาะ แถวนั้นป่าหลายผ้าไหมกันหลาย เมื่อ20 กว่าปีก่อนเนาะไปบิณฑบาตเนี่ยเขาเจ้าปูผ้าไหมให้ยาเอียพุ่น ป้าดมางามแท้ว่ะ ฮะ ทางราศีสไลเนาะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะอ้าว พอหรือยังพอแล้วมั้ง ได้เงินถึงพันไหม เอา มอบเงินไว้100,000 บาทสิ มีเงินไหม ให้เป็นทุน ค่าใช้จ่ายเนาะคณะสงฆ์ ไม่ได้นับนั่นน่ะนับดูก่อนนับดูก่อน มันครบไหม มอบ100,000นะ เมื่อเช้าก็ไปบิณฑบาตอยู่อุบลเลย เจ้าคณะจังหวัดอุบล ซึ่งธรรมยุตซึ่งมหานิกายร่วมกัน นิมนต์หลวงตาไปบิณฑบาตอยู่อุบลแต่ว่ามากินข้าวอยู่ศรีสะเกษเบิ่งเนี่ย บ่ได้เศร้าเด้ เป็นตาลิโตนเจ้าของก็ยังเนี่ย นะ อ๋อโอ้ยเด็กได้ยินเสียงเงินเหรียญกับบ่อุ่นใจได้บ่เนี่ย แป้งวะเนี่ยแม่โอ้ย อ้าว ฮะฮะ แล้วเขาจะว่าให้ใส่เงินสีเทาบ่ เงินสีเทาแบ่งพันมาใช่ไหม ครูบาอาจารย์กับพี่ตา มาพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะ อ้าวให้ ทนายอัศวินใส่ซองให้พี่หนึ่งมาได้กันนะ ใครเป็นคนรับมอบเนี่ย มอบให้ใคร เอามอบเนี่ยมอบให้เนี่ยมอบเลยมอบข้างหน้า100,000 บาทเนาะ ไอ้ส่วนเงินเก็บได้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยได้เท่าไหร่ รวมดูจะเอาไปซื้อรถ2 คัน รถตู้ นะ เสียมา ให้มอบให้ เอียงก็เขาอย่างเนี่ยจุฬาลงกรณ์บ่ แสดงว่าสงฆ์ท่านนี้บ่มี power ก็ดอก นะ ที่หลายๆสิกับปลูกผักบัวกันในตัวปลูกหัวหอม เนาะ <laughs> ที่ดีเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นหลวงตาเรา หาใส่เบ็ดพร้อมหมดแล้ว นะ แปลนตัวเนาะ โยมมาเบิ่งอ่ะหากินเอาเองตัว เนาะ แต่ว่าเพิ่นสร้างวัดงามดีแหละว่าหมองอยู่หมองเศร้า วัดหลวงตานี่เฮ็ดลวกๆเฮ็ดง่ายๆ เนาะ เวลามันหน่อยเฮ็ด5 ปีเนาะ คนมันไปอยู่น้ำไหลก็เฮ็ด5 ปีเฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้ว แล้วละ แต่กุฏิพันก็หลังเนาะ โอ้เห็นว่าสิได้หอมกับบักเทียมกระเทียมมาเนี่ย นิมนต์กันปีละเทื่อกับพ่อเด้อเฮา จะนิมนต์มาดูอะไรเด้อ <laughs> ที่วันที่25ก็ไปกาฬสินธุ์ไปขอนแก่นเนาะ ไปจุฬานี่แหละนะเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นมา ไปให้กำลังใจหมู่คณะเพิ่นว่าซั่น มีพระองค์เดียวนี่ล่ะ ไปเรียกผู้หมองเนาะ บ่ไปจะเขมรแล้วบ่ถือกับหุ้นเส้น หลวงตา เพราะว่าหลวงตาไปพ่อว่าจะไปเจรจาให้มาบวชนะหุ้นเส้น ยาก หุ้นเส้นเนี่ย ได้ 10,240 บาท ซื้อหวยซัวเหรอ ได้หมื่นกว่าบาทเนาะ อันนี้จะเอาเมื่อนำได้นี่หมื่นกว่าบาท จะเอาไปร่วมเนาะ จะเอาไป ซื้อรถ นะ ซื้อรถก็ประมาณนี้แหละ เป็นล้านละ เขาก็ได้10,000นะ ว่ามาคือไก่ความคืดเสียเนาะ มีอย่างอีกบ่เนี่ย ฮะ มีอย่างบ่เฮ้ย มาถวายมา เอามาตื่มบ่เฮ้ยนะ พ่อใหญ่ดมชวนชื่น รู้จักอุดมชวนชื่นไหม เนี่ยพ่อใหญ่ดมชวนชื่นลูกชายเล่า ฮะ ห่วย มันเป็นเปลี่ยนสูตรใหม่มากบ่เนาะว่าหันคือเห็นนางอยู่หัน โอ้ได้เงินเป็นหลายเติบได้ดิเนาะ ยังไงเนี่ยเอามอบขึ้นให้ มอบขึ้นให้ท่าน เอาตั้งใจหอมก็กระเทียมนี่แหละ
ครับ
เจือไปเข้าครัว
ท่านผอ.ท่านนายธนวิทย์แก้วระวังผอ.กลุ่มวิชาการแขวง
อันนี้นะ
ทางหลวงศรีสะเกษ นายธัญพัฒน์สมบัติวงศ์ผอ.ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัย
ว่าบ่เชื่อเนี่ย
สงฆ์ศรีสะเกษนะครับเป็นตัวแทนมอบ
ว่าบ่เชื่อเนี่ย
ถวาย
ล่องไปถอดออกใส่จีวรออกมาบ่รู้ รายการรถได้เนี่ย แต่ว่าก็ต้องเอาโอนหนวดออกจักหน่อยนะมันเนี่ย โอ้ คนมีวาสนา จำไว้เด้อ คนมีวาสนานี่หัวละล้าน อีหลีบ่เคยเห็นคนหัวล้านขอทานเลยสังเกตเบิ่งเด้อ หลวงตาผู้หนึ่งเห็นไหมหัวล้านเห็นไหม นะ ที่มันเป็นผู้แรกก็บ่จัก เนาะ บ่มีอย่างดีเนาะเอาหลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการครับพระทุกรูปครูบาอาจารย์เนาะวันนี้ถือว่าหลวงตามาแนะนำตัวเนาะ
ครับผม
แล้วก็มาเยี่ยมเนาะ ไม่บังอาจที่จะมาสอนมาเป็นครูบาอาจารย์หรอกมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเนาะ ถือว่า มาฝากมาแนะนำตัว ที่จริงเขาเรียกพระสิ้นคิดหลวงตาสิ้นคิดเนาะ ผู้ใดสิเป็นอย่างไรก็ว่าไปเนาะแต่ว่าพระองค์นี่ เป็นพระที่หน้าตาดีน้ำใจดีคือกันเนาะ <laughs> จะไปหัวขวนกันไหมล่ะโอ้ย <laughs> นะก็ขออนุโมทนาขอให้เจริญรุ่งเรืองในธรรมสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงขออนุโมทนาสาธุการสา
สาธุพวกเราได้นั่งคุกเข่าในนามของคณาจารย์และนิสิตวิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงตาที่ได้มาให้กำลังใจให้ข้อคิดให้ธรรมะแก่เกล้ากระผมทั้งหลาย บุญใดกุศลใดที่เกิดมีขึ้นที่เกล้ากระผมทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญในคราวครั้งนี้ จงมาหลอมรวมเป็นเดชเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบุญเป็นกุศล น้อมถวายเป็นปฏิการะตอบแทนองค์หลวงตาให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เป็นร่มโพธิ์ใบใหญ่เป็นร่มไทรใบหนา เป็นกำลังพระศาสนาเป็นที่พึ่งที่เคารพที่ศรัทธาของศิษยานุศิษย์ตลอดไปครับกับผมพวกเราทั้งหลายพร้อมเพียงกันกราบกราบกราบ